ตาลมา หลังจากที่ทนกระแสไม่ไหวนะฮะ สิ้นสุดการรอคอย แล้วก็ขออนุญาตผู้ปกครองแล้วนะฮะ เป็นพาหนะนะครับที่ขับขี่มาโรงเรียน มองซ้ายก็โลสีแดง มองขวาก็โลสีดำ มองซ้ายก็ยางเล็ก มองขวาก็217ลุยทีนี้ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองแล้ว มานี่มีโลมาแล้ว เดี๋ยวตาลเดี๋ยว โลตัวนี้เป็นของ MS อิตาลี แบบยกขอบนะครับตัวนี้ เป็นสีเทานะฮะเป็น น้องเข้ามาเองตัวนี้ แต่ยางก็เป็นของเราเด้อตาลเด้อ50/117หน้าหลัง แล้วก็ซี่หน้าหลัง ให้เวลา8 ชั่วโมง ใช่ไหมเพราะมาแต่เช้า <laughs> แล้วก็มาเอาตอนเย็น จัดให้หน่อย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้หน้าโหลด2 นิ้วข้างหลังก็ใส่ตัวโหลดให้ด้วย ตัวโหลดเอาสีแดงเด้อ เรามาติดตามกัน นะครับวันนี้ กับเจ้าเวฟ 110i ปี 2014 ดำหน้าดำหลังคันนี้นะฮะตัวหน้าเป็นดำนะฮะพูดง่ายๆ เป็นของน้องๆนะครับแถวบ้านเรานี่เอง เนื่องจากว่าเป็นดำหน้าดำหลังนะครับเราก็จะใช้9x157นะครับ ส่วนตัวซีลวดตัวนี้นะครับผมใช้ของฮีโร่เป็นตัวดีเลยนะครับตัวนี้แข็งแรงทนทานนะฮะ แล้วก็ยางนอกนะครับเป็นลายไฟนะฮะ ตัวนี้นะครับผมเอาของชีต้าให้น้องเขานะครับ CT2 นะฮะหรือ CT2 นั่นเองนะครับเป็นลายไฟเบอร์ 50/117 นะครับผม ยางในนะครับก็เช่นกันนะครับผมใช้ของชีต้า217หรือ 50/100 นั่นเองนะครับ ส่วนตัวโหลดหลังนะครับก็เป็นเบอร์ 14 นะครับเนื่องจากว่าโหลดโช้คเดิมนะครับน้องเขาเน้นนะครับเอาสีแดงจัดไป นะฮะ ส่วนข้างหน้านะครับเดี๋ยวโหลดให้ ลุย ใช่2 นิ้วใช่ไหมโอเค ตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเจ้าเวฟ 110i ปี 2014 คันนี้นะครับ ขอบล้อนะครับก็เป็นแบบ เขาเรียกสีอะไรนี่ไทเทเนียมบ่ สวยเนาะ
สะอาดดีนะ
สะอาดดี ยางนะครับก็เป็นยาง 50/117 นะฮะ โหลดหน้า2นิ้วนะครับเมื่อกี้ ข้างหลังก็โหลดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทำการเว้าเรียบร้อยนะครับ ไป ทดสอบเลย สักรอบหนึ่ง ช่างก็จะตัวอ้วนๆหน่อยนะครับเวลาลองรถลูกค้านี่ครับเวลาขย่มโช้คแต่ละทีนะฮะก็จึกๆเลย ลองใส่ดูสิ ลองมา ใส่ดู พอดี
Yeah, don't want take it personal. Start about done. Big me come for done. All me have to do is send for the new gun. Anything tested, we just fly off dozen head. Down the mercy. Duck a dill dill dill, sell a boy get killed. Duck a dill dill dill, you better sign on the will. Duck a dill dill dill, a boy get killed. Duck a dill dill dill, look up in the barrel. Limb by limb we a go cut them down, send for the oxa. Take out the tongue. Limb by limb we a go cut them down, send for the oxa.
Take out them tongue when them see me, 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 see the hit man a come. See me.